อยากขอบคุณเม้นนี้มากเลยครับ อยู่เพื่อเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคน และเป็นกำลังใจให้ผมด้วย อ่านแล้วมีกำลังใจมากๆ และช่วยเตือนสติลุงได้อย่างดีเลย ฟังลุงนะ ลุงเข้ามาไลฟ์ในเนี้ยทุกวัน วันนี้ก็เช่นกัน แต่ว่าไม่มีคนเห็นนะ ทำให้ลุงรู้สึกแย่ ไม่ว่าจะเข้มแข็งแค่ไหนเนาะ มันก็มีแวบหนึ่งแหละ ลุงก็เลยปิดไลฟ์แล้วก็เลื่อนดูคอมเมนต์ แล้วมาเจอคอมเมนต์นี้เข้า มันเป็นข้อความสั้นๆ แต่ว่ามันช่วยเตือนสติ และทำให้ลุงคิดไปถึงวันที่ลุงเจ็บหนัก แผลเละเต็มตัวเลย เวลาปวดแล้วพีคมากๆ ช็อก ทำให้ลุงมีความรู้สึกว่า เฮ้ย อยู่ไปเพื่ออะไรวะ เมื่อลุงหยิบชุดความคิดเนี้ยมาใช้ ลุงช็อก ลุงฟื้นขึ้นมาแล้วก็ได้ยินเสียงแม่ บอกว่าไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไร เจ็บมาก แล้วก็ร้องไห้ แม่บอกลุงเหมือนกับที่คุณคอมเมนต์เข้ามาเลย อยู่เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ วันนี้ลุงเลยอยากจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าชีวิตมันเจ็บมาก ล้มเหลวมาก จนคำว่าอยู่เพื่อตัวเองเนี่ยมันใช้ไม่ได้ เราลองกลับไปใช้คำว่าอยู่เพื่อคนอื่นดูบ้าง เชื่อลุง